สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองชั้นอนุบาลหนึ่งทั้งสามห้องนะคะ และสวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูพินกันนะคะ ในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เด็กๆจ๋าเรายังเรียนรู้อยู่ในหน่วยสัตว์โลกน่ารักกันอยู่นะคะ และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้ คุณครูมีเพลงสนุกๆให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark.
Daddy shark do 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 daddy shark do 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 daddy shark do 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 daddy shark.
Grandma shark do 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 grandma shark do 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 grandma shark do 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 grandma shark.
Grandpa shark do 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 grandpa shark do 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 grandpa shark do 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 grandpa shark. Let's go hunt do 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 let's go hunt do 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 let's go hunt do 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 let's go hunt.
Run away do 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 run away do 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 run away do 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 run away. Safe at last do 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 safe at last do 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 safe at last do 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 safe at last.
It's the end do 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 it's the end do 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 it's the end do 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 it's the end.
เอาละค่ะเด็กๆ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารของสัตว์เลี้ยงกันนะคะเด็กๆ ว่ามีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างนะคะเด็กๆ อ่ะ มาดูตัวแรกเลยค่ะ แมวนะคะ แมวจะชอบกินอะไรลูก ปลา หนู และก็อาหารเม็ดนะคะ ต่อมาคือสุนัขนะคะ สุนัขจะกินอาหารเม็ดและก็ข้าวนะคะ ปลาค่ะ ปลาจะกินอาหารเม็ด กินปลาตัวเล็กๆ หรือว่ากินตะไคร่น้ำนะคะ ค่ะ ต่อไปกระต่ายค่ะ กระต่ายจะกินหญ้าหรือฟาง ผักและผลไม้นะคะ เช่น แครอท แอปเปิ้ล มะละกอ ใบกะเพรานะคะ ต่อมานกค่ะ นกจะกินหนอนเป็นอาหารนะคะ แล้วก็อาหารเม็ด กินผลไม้นะคะ ต่อมาไก่ค่ะ ไก่จะกินข้าวเปลือก อาหารเม็ด ธัญพืช และก็แมลงค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นเป็ดค่ะ เป็ดจะกินข้าวเปลือก ธัญพืช และก็ปลาเล็กๆ และก็หอยเป็นอาหารค่ะ ต่อไป หมูค่ะ หมูจะกินรำข้าว มะละกอ กล้วย และก็กินผักสดต่างๆนะคะ ค่ะ ต่อไป แกะค่ะ แกะจะกินหญ้า และก็กินใบพืชผักต่างๆเป็นอาหารนะคะ ต่อมาคือวัว วัวจะกินหญ้าเป็นอาหารนะคะ ค่ะ ต่อมาม้าค่ะ ม้าจะกินหญ้าและก็พืชผักเป็นอาหารนะคะ และสุดท้ายค่ะ คือควาย ก็จะกินหญ้าเป็นอาหารนะคะ เด็กๆค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารของสัตว์จบแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ เราไปดูใบงานกันวันนี้นะคะ เด็กๆค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆใบงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นพาน้องๆไปหาอาหารของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ เสร็จแล้วให้ระบายสีให้สวยงามเลยนะลูก แล้วก็ด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประนะคะ คำว่าคำศัพท์นะคะ ภาษาอังกฤษคำว่า pig แปลว่าหมู P I G pig แปลว่าหมูนะคะ ต่อไปใบงานของ teacher นะคะ ให้เด็กๆระบายสีสัตว์เลี้ยงตามคำแนะนำนะคะ เดี๋ยวฟังจากคลิปวิดีโอของ teacher อีกทีหนึ่งนะคะลูกค่ะ ต่อไปของเหล่าซือนะคะ ให้เด็กๆระบายสีอาหารที่คู่กับสัตว์นะคะค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารของสัตว์เลี้ยงจบแล้วนะคะลูกค่ะ และก็ไว้พบกันวันศุกร์นะคะเด็กๆ พรุ่งนี้เจอกับคุณครูนุ้ยนะคะ ค่ะเด็กๆ ครูพินฝากนะคะ ถ้าเด็กๆทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะลูก ถ่ายรูปส่งไปในไลน์กลุ่มของห้องตัวเองนะคะ ค่ะ วันนี้ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ